มาครับเพื่อน คลิปนี้ผมจะพามาดูการผ่าช่องเซอร์วิสนะครับ นี่ครับช่องเซอร์วิสที่สำหรับเป็นช่องประมาณหกสิบคูณหกสิบนะครับ ตัวนี้เป็นฝ้าที่ทำจากไม้อัดชันอ้อยนะครับ วิธีแรกเราก็วัดหกสิบคูณหกสิบให้ได้ฉากก็ ใช้ใบตัดผ่าให้มันได้ช่องนะครับ พอได้ช่องเราก็จะเห็นโครงสร้างฝ้าแบบนี้ ข้างบนเวลา ช่างไฟ หรือขึ้นมา service ข้างบนก็จะได้ขึ้นง่ายๆครับ นี้เป็นบ้านทรงจั่วนะครับ นะครับเผื่อหนูกัดสายไฟเผื่อ มาเดินไฟแก้ปัญหาไฟก็ใช้ช่องนี้ขึ้นข้างบนได้เลยครับ ช่อง service ส่วนมากก็จะอยู่ ตรงที่เราใช้บันไดตั้งขึ้นได้นะครับตอนนี้ก็ทำการตัด เส้น C-line ออกแล้วก็ทำการ ยึดเส้น C-line ใหม่ให้เข้าที่ครับแล้วก็ให้แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ครับ C-line ที่เราเห็นนี่เราก็ตัดออก แล้วก็เอา C-line เชื่อมต่อด้านข้างนะครับเป็น ใช้ยึดต่อนะครับเนี่ยรูปทรงบ้านก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มี C-line ผ่านอยู่สองเส้นนะครับ แล้วเราก็จะทำการ ไปตัดขอบไม้นะครับตัดขอบไม้ ฝ้าแบบนี้นะครับมาอยู่ความกว้างอยู่ที่ ความหนาอยู่ที่หกเซนนะครับ อันนี้ดูข้างบนนะครับข้างบนก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับข้างบนก็ เป็นซีไลน์แบบนี้นะครับที่เขาสานสาร แล้วก็ จะมีสายไฟบัง การตัดเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าตรงที่เราตัดมันมีอะไรเกะกะหรือเปล่าครับ เราตัดไปดูตอนที่ทำเสร็จเลยนะครับ นะครับแล้วก็ไปเอาไม้มาทำขอบแบบนี้นะครับ แล้วแปะใต้ท้องแล้วก็ให้มันอยู่ประมาณกึ่งกลางครับระหว่างหกเมตรก็จะเห็นร่องแบบนี้แล้วเราก็เอาเศษแผ่นที่เราตัดออกที่เหลือ มาวางข้างบนได้เลยนะครับ เวลาขึ้นไปข้างบนก็ทำการเปิดออกก็จะขึ้นเป็นช่อง service ได้เลยนะครับเพื่อน นี่ง่ายๆครับ นี่ครับช่องที่เราตัดออกมานะครับ แต่เราก็ทำการยึดขอบให้มันดูแข็งแรงหน่อยไม่ให้มันบิดงอ สานขอบฝังดูกให้มันแข็งนะครับ เดี๋ยวเราก็ขึ้นเอาไปวางไว้ข้างบนแค่นี้ก็ได้ช่อง service ของบ้านแล้วนะครับ